โดยปกติเนี่ยนะครับ เวลาที่เราใช้งานกล้องไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ย ถ้าโฟกัสมันอยู่ตำแหน่งไหน มันก็จะยังอยู่ตำแหน่งนั้น ไม่ว่าเราจะพลิกแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ตั้งโฟกัสไว้ที่ตรงกลางนะครับ บริเวณใบหน้า พอเราพลิกกลับมาเป็นแนวตั้ง อ้าว โฟกัสมันเปลี่ยนละนะครับ ตำแหน่งไม่โดนละ เราพลิกกลับมาอย่างนี้อ่ะแล้วเราต้องทำยังไง ปกติเราก็จะต้องไปเลื่อนจุดนะครับ อย่างอันเนี้ยเราก็ต้องมานั่งเลื่อนเอง ให้มันไปอยู่ตรงใบหน้าแล้วก็โฟกัสไป พอกลับภาพมาเป็นแนวนอน จุดโฟกัสมันไม่กลับมาแล้วนะ <laughs> มันก็ยังอยู่ที่เราเลื่อนไปเมื่อกี้นี้ ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันง่ายขึ้นนะครับ ให้มันง่ายขึ้น ในกล้อง Canon เนี่ยมันจะมีการลิงก์กันระหว่างแนวตั้งกับแนวนอน แล้วก็จุดโฟกัสเนี่ยได้หลายรูปแบบนะครับ แบบแรกก็คือไม่ได้ลิงก์อะไรเลย แบบที่สองนะครับ ลองมาดูอ่าเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ เข้ามาที่เมนู เอ เอฟ แล้วก็เลื่อน Orientation Link เอ เอฟ Point ปุ๊บอ่ะมันจะมีแบบแรกก็คือ same both vertical and horizontal ก็คือจุดเดียวกันเหมือนเมื่อกี้นะครับ แบบที่สอง อันนี้ขอข้ามไปก่อน <laughs> เมื่อกี้บอกให้จะดูแบบที่สองก่อน เอาข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ง่ายๆ อ่ะมาดูแบบที่สามก่อนนะครับ อันนี้จะเชื่อมจุดอย่างเดียวนะครับ เชื่อมจุดอย่างเดียว เรากดแบบนี้ปุ๊บ เอาละ แล้วมันทำงานยังไงนะ อ่ะลองดูนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ขอเลื่อนจุดโฟกัสไว้ที่ใบหน้าเลยนะครับ จะได้เป๊ะๆเลย อ่ะตรงนี้นะครับ อ่ะเราเลือกที่แนวนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะลองเลื่อนจุดโฟกัสไปวางไว้บนใบหน้าเลยนะ อ่ะโอเค ทีนี้พอเราหมุนมาแนวตั้งนะครับ ตอนนี้มันจะกลับมาที่ตรงกลางใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนเลยฟึบอ่ะมาวางไว้ตรงนี้ เพื่อให้เป๊ะๆเลยอ่ะเรากลับไปที่แนวนอนอีกทีหนึ่ง มันจะกลับไปที่เราตั้งไว้ กลับมาที่แนวตั้ง มันก็จะกลับไปที่เราตั้งเอาไว้ คือมันแยกออกจากกันเลยอ่ะ คือเหมือนมีกล้องสองตัว ตัวหนึ่งโฟกัสจุดนี้ ตัวหนึ่งโฟกัสอีกจุดหนึ่ง พอจะมองเห็นภาพไหมครับ เหมือนเราถ่ายภาพ portrait เราถ่ายปุ๊บเรากลับงี้ปุ๊บมันก็ขึ้นไปที่หน้า พอดึงนี้ปุ๊บมันก็ลงมา อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ง่ายมากแบบนี้คือโอเคเลยนะครับ เวลาที่เราเซตถ่ายของถ่ายอะไรก็ได้นะ แบบนี้ กับอีกแบบหนึ่ง อันนี้จะ advance ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ที่ข้ามไปเมื่อกี้ อันนี้คือแบบที่สอง อันนี้คือทั้ง area แล้วก็จุดโฟกัสแยกออกจากกันเลย อ่ะ ลองดู อันนี้จะเปลี่ยนค่าของ area focus ใหม่นะ ขอเปลี่ยนเป็นแบบนี้ อ่ะ ลองให้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้ area นี้ แนวนอนเป็นแบบนี้นะ ส่วนแนวตั้ง ยังเป็นแบบเดิม เห็นไหมครับ คือมันลิงก์ทั้งโฟกัสแล้วก็รูปแบบของ โซนโฟกัสด้วย อย่างเนี้ยนะครับ อย่างเช่นอ่ะลองเปลี่ยนใหม่ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นแบบโฟกัสแบบเป็นโซนแล้วกันนะครับ เป็นโซนแบบนี้อ่าอย่างเช่นเราไปถ่ายรถแข่งอะไรก็ได้ พอเราพลิกภาพตามแนวนอนเราต้องการแผนเราให้มันเป็นโซนแบบนี้มันก็จะจับเป็นโซน พอแนวตั้งปุ๊บมันกลับไปเป็นจุด หรือจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ จะเปลี่ยนก็ได้ จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ แนวตั้งเอาเป็นแบบนี้ก็ได้ อย่างอย่างนี้ก็ได้ คือทั้งจุดทั้งอะไรไปหมดเลย นะครับแบบนี้เห็นไหม ตัวนี้เลื่อนก็ได้นะ ปุ๊บมาอย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้ก็ฟุบกลับไปแบบนี้ พอเข้าใจไหมครับ ประโยชน์มันเยอะมากนะครับ ถ้าเรารู้จักใช้มันแล้วก็เลือกให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ลองนำไปใช้งานดูครับ